โอ้ใจ
เอาไงถ้าเคลียร์ A ได้ก็เข้า A นะเนี่ยมีแต่ตัวเป้ง สวยสวยป่ะงั้นเข้าเลย
มีตัวนึง
แม่ตายไปแล้ว
ไอ้สัตว์
โอ้เชี่ยแม่งหลง
ไอ้เหี้ยมึงก็แม่นเกินไอ้สัตว์
เออข้างบนเจ็ดข้างบนนะ
ก็แม่นเหมือนกันตายแล้วตายแล้ว
แปดให้แปดให้
114ไอ้เหี้ย
สวย ตาย
วางเลยวางเลยวางเลย เฮ้ยมันออกแล้วมัน
ไม่โดนไม่โดนนะไม่โดนนะ
เออไม่
ไม่โดนนะไม่โดนนะ
เออไม่โดนไม่โดนกูไล่เฉย
สวยโอ๊ต ตัวนึง
One enemy remaining.
เฮ้ย
Enemy remaining.
ไอจีมึงพิมพ์ก่อนเอาพี่ไอจีก่อน
ข้างบนข้างบนข้างบน
ไอจี
หน้าแบบ
Win.
จีครับจี
ไอจี